คุยโขมงข่าวเช้า
ศรีสะเกษสุรินทร์แถวบุรีรัมย์โคราชบอกว่าพื้นที่ตอนนี้แห้งแล้งไว้อย่างนั้นนี่นะไม่เป็นไรนะครับถ้าพื้นที่แห้งแล้งดูตัวอย่างพี่น้องเกษตรกรคนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครเมื่อก่อนนี้ก็ทำนาปรากฏว่ามีปัญหานะครับแล้งด้วยดินไม่ดีด้วยเอ๊ะลองเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ดีไหมนะครับไม่ทำนาแล้วทำเป็นแบบเกษตรผสมผสานเลยดีกว่าปรากฏว่าทำไปทำมานั้นสามารถปลดหนี้ได้ด้วยนอกจากปลดหนี้เลยครับตอนนี้รายได้เข้ากระเป๋านั้นเดือนเป็นแสนเพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวของเรานะครับอยู่ที่สกลนครคุณศักดาดวงสุภาพาไปดูเรื่องดีๆเลยครับ
ค่ะ
ลุงทองปานพิมพานิชวัย หกสิบหก ปี เกษตรกรบ้านคำประมง ตำบลสว่าง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสาน พื้นที่ สามสิบ ไร่ หลังใช้เวลากว่า สิบเก้า ปี พลิกผืนนาที่แห้งแล้ง ให้เป็นสวนเกษตรที่อุดมสมบูรณ์
ทำนาแต่มันผลผลิตได้น้อย เพราะมันเป็นที่ดอนกึ่งที่ดอน เป็นที่ลุ่มส่วนหนึ่งที่ดอนส่วนส่วนมาก ก็เลยมาคิดว่าถ้าทำต่อไปก็จะเป็นหนี้ต่อไป บ้านบุรีห้าศูนย์สายน้ำผึ้ง
ลุงทองปานเล่าว่าเดิมมีอาชีพทำนาแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ
ที่
เพราะนอกจากที่นาเป็นที่ดอน ดินยังเป็นดินร่วนปนทราย ทำให้ปลูกข้าวไม่ได้ผล ต่อมาหมอดินแนะนำให้ปรับปรุงสภาพดิน
ครับอันนี้เป็นการหมัก
ด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารวัชพืชใช้น้ำหมักชีวภาพเป็นปุ๋ยบำรุงดิน
หมักข้อดสองครับ แล้วขั้นตอน ที่หนึ่ง ส่วนหนึ่งจะ
โดยทดลองปลูกพืชผักสวนครัวซึ่งได้ผลผลิตงอกงาม
ทิ้งห่อ แล้วก็ไก่ ที่สุดๆแท้ๆก็คือหมักและหมกหมักคือหมักผัก หอยเชอรี่ แล้วก็มา หมักใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็มาใส่ แล้วก็มาหมกด้วยเศษพืชต่างๆ
ต่อมาลุงทองปานเริ่มทำเกษตรผสมผสานครบวงจร แบ่งพื้นที่ปลูกกล้วยหอมทอง อ้อย อินทผลัม สับปะรด
มาสวย
มะม่วงนอกฤดู ด้วยการปลูกแบบอินทรีย์ไร้สารพิษ ทำให้ผลผลิตจากสวนมีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด โดยเฉพาะกล้วยหอมทอง ผลิตไม่ทันส่งขายทั้งในและต่างประเทศ ภายในสวนยังปลูกต้นคราม นำไปให้กลุ่มแม่บ้านใช้ย้อมผ้าฝ้าย ทอเป็นเครื่องนุ่งห่มจำหน่าย สร้างรายได้ควบคู่กับการทำเกษตร
ลุงทองปานนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำการเกษตร ซึ่งปีปีหนึ่งนั้นลุงทองปานจะมีรายได้ใน สามสิบ ไร่นี้ประมาณล้านถึงสองล้านบาทในการทำการเกษตร ซึ่งการทำการเกษตรนั้นอย่าทำพืชเชิงเดี่ยว ต้องทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกหลายๆอย่างควบคู่กันไป
ปัจจุบันสวนลุงทองปานเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสาน มีสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร ร่วมเป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกรที่สนใจ ศักดาดวงสุภาสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
คุยโขมงข่าวเช้า